ว้าว หอมยัง ปั๊มปั๊มแล้วทำหลุดอ่ะ
ก็ยังเป็นคนคิดจะมานั่งตรงนี้แล้วหนูยิ้มได้ไป YimYam TV สวัสดีค่ะวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาเล่นเครื่องสูบลูกลูกโป่งรถลูกโป่งนะคะ
ว้า วโอ
นี่ค่ะ อันนี้ที่จริง
้
ก็คือตอนแรกถ่ายไปแล้วนะคะ แต่ว่าแม่ปุ๋ยลืมถ่ายค่ะ ก็เลยเป็นอย่างนี้ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะปุ๋ยลืมกดถ่ายนะคะ
ที่จริง ที่จริงไอตัวสูบเนี้ย
มันจะอยู่ข้างนอก
ไอตัวกดเนี้ยมันจะหลุด มันจะ
หลุดอยู่มาให้นะ
อืม
อันไม่ได้ติดกัน
โหวิธีการเล่น
แม่ปุ๋ยค่ะวิมันจะมีตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ที่รถอะค่ะ
ตรงนี้คือก้นมันเนาะตรงก้น
ที่ตัวรถมันจะมีจุกแบบนี้ ให้เรากดปุ่มโกตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็เห็นจุกที่ปากของอันนี้ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็ใส่ลงไปให้ตรง เอาตัวที่มันเป็นรูมีรูตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ใส่ลงไปให้ตรงกับรูสีขาวค่ะ
ค่ะโอ้ใส่ลงไปเลยนะคะ
นี่ค่ะ แล้วพอเราใส่ลงไปเสร็จก็ให้ปล่อยปุ่มโกขึ้นค่ะ แล้วมันก็จะติดอยู่ตรงนี้
อุ้ยติดเลยเหรอคะ
แล้วอันดับต่อไปคือ
ค่ะ
เปิดตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะงิ่งๆตรงนี้เอาออกมาก่อนเราจะต้องเปิดตั้งแต่แรกแล้วนะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อเราต้องเปิดตั้งแต่แรกก่อนนะคะ
เออเปิดยังไงเนี่ย นี่ไง
นี่
เปิดไม่ได้
กดตรงปุ่มโกแล้วก็ใส่ลงไปเหมือนเดิมเลยค่ะ
อ่ะ
อ๋อใส่ลงไป
นี่ไง
แล้วก็ใส่ลูกโป่งลงไป เอาลูกโป่งสีส้มนะคะ
ใส่ลูกโป่งยิ้มเอาสีชมพู
อ๋อ อ๋อของหนูย้ำใส่ลูกโป่งสีส้มนะคะอ่ะใส่ลงไปแบบนี้นะคะ
ยิ้มใส่สีชม
แล้วก็สอดเข้าไปในหลุม
เสร็จแล้วก็ อ๋อก็สอดเข้าไปอย่างนั้นแล้วก็กดแล้วก็ว้าย
อันนี้
ว้ายดูเป็นเหมือนปีศาจกำลังอ้า ไปแล้ว
แย้มยังไม่ได้กดปุ่มโกเลยนี่ให้มันไปอ่ะ
ก็ตัวแบบทำรุนแรงไง อะไรก็ไม่รู้ปุ่มพัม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 
นี่
ไอ้ข้างหนูยิ้มน่ารัก ดูนะเอาแล้ว เสร็จแล้วก็กดปุ่มสีฟ้ารถก็จะไปเลยว้า
เอา ทำไมมันไปเองอะไม่มันไปเองไงยังไม่พอ
ว แต่หนูแย้มได้เล่นสองรอบแล้วค่ะ
รถมันจะมีวงกลมข้างหลังนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็เห็นใช่ไหมเราเสียบเข้าไป
ค่ะเสียบลงไปเลยนะคะ
ต้องให้แน่ใจก่อนนะว่ามันจะไม่หลุดอ่ะเนี่ย
อ๋อไม่หลุดแล้วเนาะเสร็จแล้วหนูยิ้มก็ทำการสูบ สูบ
กดกอแล้วนะ
กดเลยเหรอเย้ เจ๋งอ่ะ ว้าวโอ้โหปีนตะลี่นเลยของหนูแย้มมาค่ะมันไม่ใช่พังนะคะเมื่อกี้หนูแย้มลืมกดให้มันลงล็อกค่ะโอเคกดเลย เอาแล้ว ใหญ่เกินไปไหมเนี่ย ว้า
ขอยังไม่ขอยังไม่
ว ว้าว
ตาก็นั่งอ้าว ได้แค่นั้นเองอ่ะ
ก็หนูแย้มปั๊มปั๊มไปแล้วไงหนู
ทำหลุด
หนูแย้มใช่เพราะว่าหนูแย้มปั๊มปั๊มแล้วทำหลุดอ่ะ
เอ้ยก็ยังเป็นคนคิดจะมานั่งตรงนี้แล้วหนูยิ้มได้ก่อน เพื่อนเพื่อนก็คิดจะมานั่งตรงนี้เหมือนกัน
แม่ปุ๋ยก็จะชวนมานั่งตรงนี้เหมือนกัน หนูแย้มได้ปั๊มได้เล่นแล้ว ก็ต้องเปลี่ยนให้หนูยิ้มเล่นค่ะ
เอ็มยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่ หนูแย้มใส่ไม่ดีเองนะก็ต้องยอมรับก่อนที่ใส่ก่อนที่จะปั๊มก็ต้องดูดีๆสิแม่แม่ปุ๋ยไม่ขอคุยค่ะ หนูยิ้ม พร้อมนะ เอาแล้ว ยา ยา ว้าว แม่ปุ๋ยรู้แล้วค่ะลูกเวลาเราใส่อะเราต้องดูดีๆนะว่ามันจะหนีบทั้งสองข้างแล้ว ดูดีๆนะแล้วก็ปล่อยลองดูสิ อ่ะแล้วก็ปล่อยมือแล้วก็ลองติ๊ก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 ดูแน่นแล้วนะ โอเคแน่นแล้วเสร็จแล้วก็ปั๊มได้เลยจ้าหนูแย้ม เอาแล้ว ยา ยา อ้าว
รถมันจะ
ไม่นะ เป่าแล้วเครื่องเป่า เครื่องเป่ารถลูกโป่ง
แม่คุณต้องขยับนะคะ
ได้เลยค่ะ
เครื่องจะระเบิด
เครื่องจะระเบิดแล้วเครื่องจะระเบิดแล้ว ว้ายยังเร็วเลย <laughs> เอา ไป เราก็กดปั๊ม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 นะเด็กๆก็เล่นได้นะคะปั๊ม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 เลยถ้าพอแล้วก็กดปุ่มโก้ โอ้หนูยิ้มหนูยิ้มจะเป่าเหรอเป่าได้เหรอ
ขยับหน่อย
โอ้โหดูหนูยิ้มเป่าโอ้ลูกใหญ่มากเลย เอาเตรียมตัว พร้อมยังพร้อมแล้วบอกนะให้สัญญาณหน่อยก็ไป
หนึ่งสองสาม
รับ ว้าวไกลมาก โอ้โหเครื่องปั๊มนี่คือโกรธได้ใจจริงๆเลย พร้อมแล้ว
เย้
เอาแล้ว เฮ้ยทำไมลูกโป่งมันพองอ่ะ
เป่าเอง
โอ้ หนูแย้มเป่าเองสามารถเป่าเองได้ด้วยเหรอ
แม่คุณจะกดโกแล้วนะ
อะ เอ้า
ไอ้
เอ้า
มันชอบเอียงอ่ะ
เอ้า มาเข้าขาแม่ปุ๋ยได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะรออยู่ใกล้ๆนะใกล้อีกเหรอ พอแล้วมั้ง
ไปอีก
คือเอาแล้วมั้งพอแล้วมั้ง
ไปอีก
พอแล้วให้มาถึงก่อนเดี๋ยวปุ๋ยถอยให้ อี เห็นไหมไม่ถึงเลยเดี๋ยวตาหนูเยหนูยิ้มบ้าง
พอกลัวมันชนไงแม่ปุ๋ยดูนะ
แม่ปุ๋ยอยู่ตรงนี้นะ
ก่อนที่มันจะเป่าได้อะมันจะเหนียวใช่ไหมเราก็จะต้องยืด ยืดลูกตัว
ว้าว ยืดจะหลุดเลยเหรอคะ
แม่ปุ๋ยจะไปแล้ว
ฮะ จะไปแล้วเหรอ โอ้แบบมีซิกแซกด้วยนะ ได้ไหม โอ้ยเป่าไม่ออก มีกันดึงด้วยนะ โอ้โห ขึ้นจะสูงเลย ขึ้นลูกใหญ่เลย สูงชนคิ้วเลย เอาลองปล่อยดูซิมันไปได้จริงหรือเปล่าน่ะ โอ้ ว้าว
แม่ปุ๋ยถอย
ชนเสาเลยหนูแย้มพอแล้วหนูแย้มมาไปได้จริงหรือเปล่าทางไหนดีทางไหนดี
แย้ไป
ทางไหนดี ไป นี่ เจ๋งอ่ะเห็นถ้วยของเราไหม
ปล่อยแล้วนะ
โอเค โอ้ยโดนกำแพงข้างหน้าชั้นที่หนึ่งอ้าวถอยออกเดี๋ยวครั้งนี้จะโดนกำแพงใหญ่ข้างหลังแล้วนะคะเนี่ยปั๊มต่อ
ทำไมหนูยิ้มได้สองรอบ
แรงๆ ก็ได้สองรอบค่ะหนูยิ้มเดี๋ยวหนูแย้มเล่นก็ได้สองรอบค่ะเพราะว่าเขามีกำแพงสองชั้นเอาลูกใหญ่ๆเลยนะ
เอ๊ะ เอาอีก ทำกี่รอบก็ได้
ไม่ทำอะไรตอนนี้คุยกันแล้วนะคะว่าหนูยิ้มได้ทำกี่รอบหนูแย้มก็จะได้ทำตามหนูยิ้มนะคะเท่าเท่ากันเลยนะคะอ้าว
เอ๊ะ
ไอ้ ยังยังยัง
สามรอบแล้ว
อีกนิดนึงคิดว่าอีกสักหนึ่งรอบ อ้าวนี่ไม่ช
ห้ารอบแล้ว
น หอมยัง
เจ็ดรอบแล้วทำให้ส่วนนี้ล้มด้วย
โห เหลือกำแพงเล็ก หนูยิ้มก็จะทำให้กำแพงเล็กล้มให้ได้นะคะรอบที่เท่าไหร่แล้วคะ
เจ็ด
รอบที่เจ็ดแล้วขอให้ล้มรอบนี้เลย
แปด
ยัง ยังยังเอานะ ไปโดนสีส้มเลย เย้ เหลือหนึ่งอันใช้มือเอาไว้
<laughs>
ทุกคนเมื่อกี้นะคะแม่ปุ๋ยอ่ะไม่ทันได้ถ่ายของหนูแย้มอ่ะ มันหลุดออกมาซะก่อนนะคะยังไม่ทันได้กดถ่ายเลยล้มลงมาเลยอ่ะ
รอบสุด รอบสุดท้ายมันล้มทั้งอันเลยแบบโอ้
ใช่
my god อ่ะ
ใช่เราไม่ทันเลยสำหรับ คลิปนี้นะคะเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะอ่าสำหรับใครที่อยากได้ของเล่นชิ้นนี้นะคะลอง search ดูในอินเทอร์เน็ตนะคะใน Lazada Shopee ใน Facebook ก็มีนะคะงั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเพื่อนๆบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยเร็ว